3 2 1หมดเวลาค่ะ โทษนะรูปเจมอ่ะเอาไปจัดนิทรรศการได้เลยอ่ะ
จริงเหรอ โอเค
เอาไปปะ
ครับผม
และนี่คือสิ่งที่เน็ตวาดไว้
ของพี่เจมอะคะ
แล้วก็อยากเห็นแล้วดิ
อยากเห็นแล้ว
นี่ครับ
ดูดิดู
โอ้ อุ้ย
<laughs>
ดู
EFM FANDOM LIVE.
เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่านะคะ
ได้ครับผม
ได้ครับ
ชื่อเกมว่าและนี่คือสิ่งที่เน็ตเจมวาดไว้
วาดไว้ เห็นเขาบอกว่าเราสองคนเป็นคนวาดรูปเก่งเหรอ
อืมน่าจะเจมส์คนเดียวครับ
กติกาก็คือเดี๋ยวเราให้
หันหลังให้กัน
หันหลังชนกัน
โอเค
แล้วก็พี่ๆจะมีโจทย์ให้น้องวาดนะคะ
ได้ครับ
ให้วาดรูปละ30วิพอไหม
ได้ครับ
30วิได้ครับ
เดี๋ยวเจมหันมาทางพี่แนนกันนะครับหันหลังชนกัน
โอเค
เออ
โจทย์รอบที่1ค่ะให้วาดชุด วันสงกรานต์ให้อีกคน
รอดูเลยอ่ะ
อยากเห็นเขาใส่ชุดยังไงในวันสงกรานต์จะใส่ prop อะไรจัดได้เต็มที่เลยค่ะเริ่ม
อย่ามาแอบแนมเบิงเด้อ
อย่ามาแอบแนมเบิงเด้อ
เออ
เออ
สู โทษนะพอแบบว่าเห็นของเจมเราไปดูของเน็ต เจมก็จริงจังไปลูก
พี่เหรอ
อ่ะโอเค
หมดเวลาค่ะ
มา
ครับผม
เรามาโชว์รูปกันดีกว่า
อธิบายด้วยนะต้องอธิบายด้วยว่าเพราะอะไร
เริ่มจาก
ครับผม
เน็ตก่อนค่ะมา
อ่าคืออันนี้แน่นอนครับเป็นน้องเจมส์ครับ
ครับ
ใช่ครับแล้วก็ใส่ชุดคือเน้นให้ใส่กางเกงขาสั้นแบบอารมณ์เหมือนกับ
เออ
สั้นขนาดไหน
สั้นแบบเหมือนกับคล้ายๆโจงกระเบนไทยแล้วก็นี่ก็เป็นชุดไทยที่มันไม่เหมือนไทยเท่าไหร่
เอ้ยโอเค
โอเคเจมาคะ
ส่วนของเจมส์นี่
เนี่ยเขาตั้งใจมากเธอ
เอ้ย
เนี่ยเห็นไหมฮะ
หุย
เกินไปแล้วเกินไปแล้ว
เห็นฮะ เป็นยังไงฮะอธิบายเลยฮะ
คือเจมารู้สึกว่าพี่เนทอะน่าจะเหมาะกับชุดแบบนี้สุดละแบบใส่เสื้อแบบเสื้อฮาวายส่วนด้านในเป็นเสื้อกล้ามกับส่วนกางเกงขาสั้นอะไรเงี้ย
อ่ะถ้าไม่ใส่เสื้อข้างในได้ปะ
ฮะ
ใส่แค่เสื้อฮาวาย
โอ้ยแก
ถ้าใส่ ไม่ก็ถ้าเผื่อไม่ใส่เสื้อข้างในมันก็โป๊ไปเดี๋ยวก็โดนจับหรอก
ไม่โปก็ <laughs> งั้นปีนี้มีปีนี้มาแต่งให้ผมอ่ะ
อย่าตั้งคำถามกับงานศิลปะ
โอเค
เออ
พี่ทุกคนห้ามถามมานะ
อ่ะไปต่อ
อ่าครับผม
ครับ
เอามีอีกแล้วครับ
มีอีกครับ
โอเคครับ
มีอีกหลายข้อเลยด้วยครับ
ได้เดี๋ยวตาหน้าไอ้ยตารอบนี้คือวาดให้สวยๆแล้วพี่
ได้ได้
ได้
โจทย์รอบที่2ค่ะ
ครับผม
ให้วาดรูปสัตว์เลี้ยงในจินตนาการไม่เป็นไรลูก สัตว์เลี้ยงในจินตนาการต้องเป็นสัตว์ที่ไม่มีอยู่บนโลก ให้ส่งไปอยู่เป็นเพื่อนอีกคนตอนเหงาเหงา
อืม
อ๋อสัตว์เลี้ยงใช่ไหมพี่
ในจินตนาการนะ
อ่าโอเค
ทางฝั่งนี้ตามาแล้วนะคะ ตาแบบ เหล่ไปคนละทาง เฮ้ยเจมส์แกวาดรูปสวยมาก
จริงเหรอ
จริง
อ่า
เฮ้ยเจมส์แบบ
ของจริงใช่ป่ะ
แกคนนี้ก็คือ
เหลืออีกกี่วิอะพี่
คนนี้ก็คือแบบ
อันนี้หมดยังครับหมดยังฮะ
3 2 1หมดเวลาค่ะ โทษนะรูปเจมอ่ะเอาไปจัดนิทรรศการได้เลย
จริงเหรอ
อ่ะ
อย่าดู
เดี๋ยวโชว์ของ
มีคนบอกอย่าดูของพี่เนท
ดูของพี่เนทไอพี่เนท
และนี่คือสิ่งที่เน็ตวาดไว้โอเค
ครับผม
และนี่คือสิ่งที่เน็ตวาดไว้ค่ะ
นี่ครับ
อะไรเอ่ย
ชื่อว่าน้องเน็ตครับผม
น้องเนท
อ๋อ ส่งให้ตัวเองไปเป็น
ใช่ครับผม
เขามีฟังก์ชันพิเศษอะไรแก้เหงาไหมคะ
บินครับบินมีปีกนะน้องมีปีกคือสมมติถ้าเจมอยากไปเที่ยวไหนน้องเขาจะพาไปให้ได้แต่ไม่รู้ว่าปีกจะไหวหรือเปล่า
ของพี่เจมอะคะ
ก็อยากเห็นแล้วดิ
อยากเห็นแล้ว
นี่ครับ
ดูดิดู
อุ้ย
ดู นี่1 นาทีเท่านั้นนะ
จริงน่ารักมาก
เธอทำให้ทุกคนดูแย่เลย
ชื่ออะไรคะน้องตัวนี้
โอ้ยผมไม่ได้ตั้งชื่อเลยแบบ Plug and Fit แล้วกัน
Plug and Fit เหมือน Fish and Chips บอก
อย่างนี้คือไอตอนที่วาดอ่ะคือเจมรู้สึกว่าเจมอ่ะอยากให้พี่เนทอ่ะได้เล่นกับหมา ใช่เพราะว่าพี่เนทอ่ะชอบแมวก็เลยแบบอยากจะด้วยความที่เจมอ่ะเป็นแบบ
เดี๋ยวนะ
เป็น dog
พี่เนทชอบแมวแต่อยากให้ได้เล่นกับหมาอ๋อโอเค
อยากแนะนำให้ว่าน้องหมาก็น่ารักเหมือนกัน
ใช่ครับผม แล้วก็ส่วนปลาเจมรู้สึกว่า ด้วยความที่ คือจะพูดอะไรดีอะมันก็ว่าไปตาม feel เลยอะแบบมันไม่ได้คิดแต่ว่าไอ้ปีกอะคือเจมรู้สึกว่าเจมอยากให้เหมือนก็เหมือนกับพี่เนทเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากแบบให้พาบินไปนู่นบินไปนี่ส่วนไอ้ตรงเนี้ยคืออยากจะที่แบบใส่เป็นเสาที่เป็นเสาขึ้นก็เพราะว่าอยากจะให้รู้ว่าแบบมันไม่ใช่แบบหมาแบบธรรมดาอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่หมาน้อยธรรมดา
แต่เป็นแบบหมามีเสา
ดูเหมือนแบบเหมือนเป็นสัตว์นำโชคเหมือนกันนะ
สัตว์นำโชค
จริงเดี๋ยวขอให้วาดอีกสักหนึ่งก็แล้วกันนะคะเลือกอันไหนดีนะเอาอันนี้ดีกว่าโจทย์รอบที่5ไปเลย
ครับ
ให้สองคนสลับกันต่อเส้นกันวาดเป็นรูปคราวนี้ไม่ต้องหันหลังแล้ว ให้เริ่มวาดเส้นอะไรก็ได้แล้วก็ยื่นกระดาษกันไปกันมา1 นาทีมาดูกันว่าพวกคุณจะาดอะไรไว้
วาดอะไรออกมาว
ได้งั้นเดี๋ยวเจมส์เริ่มก่อน
ได้
ครับ จับเวลาครับ เฮ้ยเป็นหัวใจนะคะอันแรก เก่งมากที่ทำให้มันดูแบบเป็นรูปเป็นร่างเป็นอะไรได้
คุณคิดเหมือนผมเลย
แกแล้วเขาไม่ยกปากกาด้วยนะ
ใช่เขาทำตามกติกาฉันก็แบบไม่สามารถขัดเขาได้ไง
โอเค
อ่ะพี่เนทปิดท้าย
ตายแล้ว
ตัวเลย
ตัวมันจะเละเลยนะ
โอ้เอ็นดู โอเค โชว์กล้องหน่อยครับ
แต่ก็ได้เหรอ
น่ารัก
มันคืออะไร มันคืออะไร
มันคืออะไร
เราก็ไม่รู้
1 2 3
มันคืออะไร
มันคือน้องตัวอะไรตั้งชื่อให้มันหน่อยนะมันคือตัวอะไรอ่ะ
มันเกิดจากความรักแล้วกัน
ว้าย
ความรักว่า
เพราะว่าเจมอ่ะ
มันเริ่มจากหัวใจเนาะ
ใช่เจมเริ่มวาดจากหัวใจ แล้วอันที่สองอ่ะพี่นี่ก็เริ่มวาดปีก
ครับ
เจมก็เลยวาดปีกตามเพราะอันที่สามอ่ะมันเริ่มแบบหลุด concept ที่เจมคิดเพราะว่าพี่เดชอะลากเส้นมาไอ้ตรงนี้
ใช่
เจมก็แบบ
ใช่
จะวาดยังไงดี
ฉันดูอยู่
เจมก็เลยวาดอีกตรงนึงอะไรเงี้ย
ใช่แล้วก็ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับผม
ฮะ
ก็สิ่งที่คิดก็คือต่อให้แบบรูปลักษณ์มันจะออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ความรักก็เป็นสิ่งที่แบบ
สวยงามเห็นไหมนี่เห็นไหมผมรู้ว่าเขาต้องพูดคำนี้ไง
ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากความรักไงเราถึงว่ารูปหัวใจก่อนแล้วส่วนนอกนั้นจะเป็นอะไรสุดท้ายปุ๊บเราก็มองที่ความรักอยู่ดี
ใช่
จะบอกว่าเน็ตอะขาดเจมไม่ได้นะเพราะว่าทั้งการวาดรูปทั้งคำพูดอะ
ใช่ไหมล่ะ
คือถ้าไม่มีเขาขยายความอะ เน็ตเวิงวางมากเลยลูก
เห็นไหมว่า
โทสารภาพไงเธอ
ได้เคยฟังดิครับ
อ้าวร้องต่อสิ
อย่าโทรศัพท์ใช่ไหม
ใช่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 
ประมาณนี้แหละครับ
ชาวแฟนดอมทุกคนฟังให้ดี
ฟินจิกหมอนกันเสร็จแล้วช่วยกดไลค์กด subscribe
จะได้ไม่พลาด moment ฟินๆแบบนี้กดเลย
กดเลยง่ายง่าย
อะไรอะ
EFM FANDOM LIVE.